ฮะ
มอบเรียก
ให้เขาไปขายต่อไง
มอบ
อ่าเอามายังไงครับ
อ่า
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงแจกนะครับ มาครับสมรักนี่ไม่ต้องห่วง
ไป
ชั่วโมงแจกจริงๆครับ
ออกอีกแล้ว
กำลังจะลงสอต่อและหัดแจกเอาไว้ก่อน
น้ำร้อน ออกอีกแล้วจะต้มกาแฟจะต้มอะไรโอ้ยไม่สารพัด จากมาเฟรก
อ่ามาสมรักแจกหมดแล้วตอนนี้ชั่วโมงนี้สมรักแจกอย่างเดียวนะครับ มัจฉากาชา
เดี๋ยวนี้เอาหนึ่งนะ
ครับผม
ครบยัง
ครับ
ให้ครบยัง
อ่าหมดเรียบร้อยอ่า หน้าที่ใครครับต่อไป
ไปลุ้นกันครับไปลุ้นกัน เออเอาเอาเบิร์ดรถเอาเบิร์ดรถ
ฮัลโหลขอเสียงปรบมือให้ในให้กับทีมตลกนะคะวันนี้มาให้กำลังใจในร้านมัจฉากาชาดของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ โอ้โหไปเวทีกลางแล้ว
โอ้โห
โอ้โหจับแจกขนาดนี้
มีสมรักคำสิงนะครับ
ท่านสายมาพยัคฆ์อรุณ
พยัคฆ์อรุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะครับ
เดอนะคะดอกสะเดา
โอ้โหมามอบความสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับโอ้โหวันนี้ เมื่อกี้ทั้งแจกทั้งแถมเลยนะ
ทั้งแถมทั้งแจก
โอ้โหบัตรเมื่อกี้แล้วตอนนี้รางวัลใหญ่นะออกอยู่ที่หน้าเราตอนนี้พัดลมนะพัดลมนะตอนนี้สิบเจ็ดนิ้วครับ ขอขอบคุณนะครับบ้านพระครูตินะครับที่พานะครับ
ทีมตลกมานะคะมาสร้างสีสันให้กับร้านมัจฉากาชาตินะคะในค่ำคืนนี้นะคะ
วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิก
สมรักคำสิงห์
ไม่ได้โม้มาแบบไม่ได้โม้เลยแจกจริงๆครับ อ่าคุณพี่บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย บางคนทีแหละครับโอ้โหมารับรางวัลใหญ่ไปนะครับพัดลมสิบแปดนิ้วเลยทีเดียวฮาตาริยี่ห้อดีด้วยซื้อไปกี่ใบครับคุณพี่ ยี่สิบ ใบเหรอ ยี่สิบใบนะ
อ๋อฟังไม่ผิดไม่ได้
ได้ยิน
ยี่สิบบาท
นึกว่ายี่สิบบาทได้พัดลม
นะคะก็ช่วงนี้นะคะก็ คนจะเยอะมากเลยมีทั้งที่ได้รับการแจกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ๋อต่อแถวอีก ไปแทรกเขาได้ต่อแถว แถวแถว
ซื้อห้าร้อย
ให้เขาไปก่อน
ก็เป็นการร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็
ครับผม
เอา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 ร่วมมาเดียว
ทีมตลกเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ๆของพวกเรานะคะมาให้กำลังใจ
เออเออเออ
ครับผม
นะคะแล้วก็
เออ
มอบโชคด้วยนะคะมามอบมาทำบุญนะคะหรือว่ามาเป็นทำมาทำเพื่อทำบุญกัน
มอบโชคด้วย อ่ะ ครับผมและในระหว่างที่พี่ๆตลกนะเป็นคนขายบัตรโอ้โหรางวัลใหญ่ออกเยอะมากคุณน้อง
นะคะ ออกเยอะมาก
เสียงกริ๊งกลางกริ๊งกลางดังไม่ขาดสายเลยทีเดียว
หมดไปหลายเล่มนะคะทั้ง
นะครับ
ทั้งบ้านมาคูกิซื้อแจกด้วย
ซื้อแจกด้วย
พี่พี่ ช่วยขายด้วยลดแลกแจกแถมกันไปนะคะ
โอ้โหนะเป็นการมอบความสุข
เอากลับมาอีกรอบลูก
มาอีกแล้วแม่ดีใจอีกแล้วลูกตอนนี้น้ำตาซึมแล้วโอ้โหเอาของ
โอ้โห รอบนี้รอบนี้แกงกะทิแล้วค่ะ แกงกะทิแล้ว
เอาของไปฝากแม่เป็นเครื่องครัวทั้งนั้นเลยทั้งน้ำปลากะทิโอ้โหหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานก็เอา
เอาหมดตั้งแต่เย็นแล้วนะ
ตั้งแต่เย็นเลยเดินกัน
โอเคในค่ำคืนนี้นะคะก็โอ้สนุกสนานเนาะเชื่อว่าอีกไม่กี่อึดใจนะคะ
ครับผม อ่า ครับผมตอนนี้ในบ่อเราเหลือน้อยมากแล้ว
ไข่ในในบ่อมัจฉาหมดแน่
แต่ที่สำคัญจักรยานยนต์ยังไม่ออกครับ
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรอะไร
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้
มาแล้วพัดลมมาอีกแล้วโอ้โห
ว พัดลมครับฮาตาริฮะ
เหมาโกดังมาเลยนะมีเยอะมาก
ครับผมตัวนี้น่าจะสิบหกนิ้วโอ้โห
ขี้ข้านเอาไปไปรถได้ป่ะ ขี้ข้านเอาไปไปรถวะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
นี่นี่นี่ใครเป็นผู้โชคดีเอ่ยมา
มันสิได้พัดลมหนึ่งบางส่ง
สิบหกนิ้วครับพัดลมสิบหกนิ้วฮาตาริฮะคุณพี่มาจากไหนครับตำบลอะไรครับ
ที่ไหนเอ่ย
ตำบลบางแก้วครับซื้อไปกี่ใบครับคุณพี่ครับ สิบใบได้พัดลมฮาตาริโอ้โหนี่ตัวหนึ่ง
เออ
ไม่ต่ำกว่าพันบาท
ไม่ต่ำกว่าถือว่า
คุ้มจริงๆนะครับ
นี่ถ้าถ้าคิดว่าว่าคุ้มก็คุ้มอ่ะ
อ่า
คิดว่าทำบุญก็ได้ได้บุญใหญ่เลยอ่ะ
ได้บุญด้วยได้บุญด้วยนะครับ
นี่คันนี้ของหนูใช่ไหมอ๋อเอาไปนะ
มีคนจองมาแล้วครับ
พี่ พี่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 ขายอะไรนะผลไม้ข้างล่างเรียนอ่ะ
โอ้
บอกว่าจองคันนี้ของผมอ่ะ
จองไว้ก่อน
อ่า
จักรยานยนต์สีส้มคันนี้จะเป็นของใครครับค่ำคืนนี้ออกแน่นอน
ที่แม่กลองครับงานกาชาดที่แม่กลองครับ
ถ้าไข่ในบ่อนี่หมดแล้วจักรยานยนต์ไม่ออกนี่ให้มากระทืบหน้าคุณน้องได้เลย
สมุทรสงครามครับงานกาชาดที่แม่กลองสมุทรสงคราม
รวมท่านผอ ตรงนี้รวมท่านผอค่ะ
โอ้โหนี่วันนี้นะครับต้องขอบคุณ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้มาไว้มาร่วมบุญกันใหม่นะครับพี่โอเคครับผม
ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยดีใจด้วยกับทุกคนที่มีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไป
อ่า ตอนนี้
จะเป็นของใหญ่หรือของเล็กก็แล้วแต่
ครับผมตอนนี้สังเกตครับคุณน้องผู้คนโอ้โหหลั่งไหลต่อแถวกันนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าอย่าแกะเองนะครับอย่าแกะไข่เองเด็ดขาดไม่งั้นถ้าท่านได้รางวัลใหญ่ปั๊บท่านจะเป็นโมฆะทันทีเลย
ค่ะ หลังไหล อย่าแกะเอง ช่วงเมื่อสักครู่นี้คนแน่นมากชุลมุน
นะครับ โอ้โหชุลมุนครับ
ชุลมุนกันเลยนะคะก็ไม่เป็นไรเราเชื่อในความซื่อสัตย์ของทุกคนนะคะเชื่อในความซื่อสัตย์นะคะ
ครับผมครับผม ฉะนั้นท่านรอสักนิดหนึ่งใจเย็นๆนะเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่นั่งอยู่ตามโต๊ะตามจุดต่างๆจะแกะไข่ให้ท่านเอง
อ่า ใช่อย่าแกะเองนะคะเพราะว่าถ้าแกะเองสมมุติว่าได้รางวัลใหญ่
อย่าแกะเอง ครับผม
ถือว่าเป็นโมฆะทันที
ครับผม
นะคะให้เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนแกะนะคะและท่าน
ท่านผอท่านผอท็อปหมดไปกี่พันแล้วครับงานนี้ มาทุกคืนเหมือนกันนะครับได้น้ำปลาไปเป็นโหลแล้วตอนนี้
ตอนนี้ เมื่อสักครู่ตอนสี่โมงครึ่งใส่ไข่ไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นใบ
ครับ หนึ่งหมื่นตอนนี้ลองคำนวณดู
ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหสองร้อยถึงไหมเนี่ยสองร้อยถึงไหม
น่าจะเป็นพันอยู่คุณน้องแต่มันเหลือน้อยแล้ว
อ่า มันเหลือน้อยใช่ไหม
เหลือน้อยครับ
ที่สำคัญในที่เหลือน้อยไม่สำคัญเท่ากับ
รถมอเตอร์ไซค์ยังอยู่
มอเตอร์ไซค์ ยังไม่ไปยังไม่ไป
ยังไม่ไปไหน ท่าน
เออจักรยานก็ยังเหลืออยู่
อยากนี่นี่นี่ อยากลุ้นให้ท่านรองยอดชายได้จังเลยเดี๋ยวผมขอซื้อต่อเลยหนึ่งหมื่นที่ท่านบอกเนี่ย
ท่านลอง
วันนี้พกตังค์มาด้วยสองร้อย
นี
เดี๋ยว่โอนโอนให้โอนให้
มีตังอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องมีดวงด้วยนะ
ต้องมีดวงด้วยนะครับ
อ่า ถ้าวันนี้คิดว่าดวงตัวเองไม่แกร่งจริงไม่แข็งจริง
อ่ะ
เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านข้างนี้นะครับมีหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงครามและประชาชนทั่วประเทศเลย
อ่ะ ใช่ค่ะ
หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงพ่อบายหลวงพ่อโอ้โหหลายหลวงพ่อเลยรวมถึง
เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่ครับ รวมถึง
รวมมาให้ท่านสักการะที่นี่แล้ว
รวมถึงท้าวเวสสุวรรณโนจากวัดจุฬามณีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ ทุกอย่างทุกอย่าง
อ่าวันนี้นะครับ เอาละครับเหลือน้อยลงทุกทีครับไข่ในบ่อที่มันลอยอยู่ตอนนี้หนึ่งในนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ครับที่ลอยอยู่แต่ไม่รู้ว่าใบไหนเท่านั้นเองนะครับใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลมอเตอร์ไซค์สำหรับคืนนี้ไปครองนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
ในค่ำคืน ในค่ำคืนนี้ที่
ไปครับผมโอ้โหนี่ได้น้ำปลาไปดีใจ
อ๋อ ยี่สิบบาทเราก็ขายนะ
โอ้โห
อ่า เราขายนะ
ผมบอก
ได้ยังได้หมด
ใบเดียวผมจะขายเราไหม
ขายสิคะ
ขายแน่นอน
เมื่อเมื่อตอนเย็นนี้เด็กๆยี่สิบบาทได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ไป
เนี่ย
ใช่
คุณครูขายหมูซื้อใบเดียวค่ะได้ชิ้นใหญ่ไป ซื้อหรือยังคะคุณแม่คะ
โอ้โห ซื้อได้ยังครับเนี่ย
เหมาได้นะแม่จักรยานเนี่ยไอ้จักรยานยนต์ไม่ออก
โอ้โห
ของจริงของจริงใส่จริง
มาแล้วออกแล้
ออกอีกแล้ ว
ว
ไม่ยังเนี่ย
พัดลมกี่นิ้วครับเนี่ยตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
โอ้หลีกหลีกทางให้พี่เสื้อเขียวหน่อยหลีกทางให้พี่เสื้อเขียวหน่อย
มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โหบางโอ้นะตอนนี้
แบกตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
เออตอนนี้จะ
พลังยังไม่หมดนะพลังยังไม่หมด
จะสองทุ่มแล้วแบกอยู่นั่นแหละออกบ่อยมาก
เอาไปใส่ค่ายมวย เอาไปใส่ค่ายมวย
ตัว
รางวัล
พอดี
ใหญ่มากโอ้โห
ใหญ่ นี่ครับพัดลมตัวใหญ่
นี่พันกว่าบาทเกือบสองพันตัวนี้
แจกจริงครับตัวนี้ไปดูราคาได้เลยสิบแปดนิ้วไม่ต่ำกว่าสองพันพันกว่าแน่นอนสิบแปดนิ้วครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับพี่
แปดนิ้ว
พี่ชื่ออะไรครับผม ตู่ ครูตู่ไม่ใช่ลุงตู่นะ
ขึ้นหลาย
ชื่ออะไรนะครับผม
มันหนักขี่ข้านถือไปแล้ว
พี่ตู่นะพี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่มาจากตำบลอะไรครับผม
อ่า
ถือไปได้ถือไปกัน
ท้ายหาดครับยังไม่มีใครได้เลย
เบิร์ดหรือยังนี่
มีคนแล้วตอนนี้
ยัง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 
ฮะ
พี่ตู่ซื้อไปกี่ใบครับพี่
พอแล้ว
สิบใบได้พัดลมสิบแปดนิ้วโอ้โห
เออเอาไปไว้รถ
สุดยอดคุ้มสุดคุ้ม
คุ้มครับ
มันหนัก
พี่วันนี้
คุ้มมากๆเลยครับสิบใบเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่กาชาดนะครับเป็นผู้มอบให้
ให้พี่ตู่ยกพี่ตู่ยกว่ามันมีพัดลมจริงไหมข้างใน
อ่าต้องมองกล้องไปทางนู้นเลย
เออมองกล้องยิ้มหวานๆพี่
โอ้โห
รอยยิ้มมันจะออกด้วยสายตาแล้วรู้ว่าพี่ดีใจมากๆเลยตอนนี้
นี่ฮะ มาจากชายหาดครับพี่
อันนี้มันยังนี่
พี่ขับมอเตอร์ไซค์มาพี่จะกลับยังไงครับเนี่ยเอาก็อยู่มานานหรือเปล่า
โอ้ เรื่องกลับไม่มีปัญหาขอให้ได้ก่อน
ให้ได้ก่อน
นาทีเศร้าคอบ่
ขอให้ได้ก่อน
ตอนนี้ ดีใจกับพี่ตู่ด้วยนะฮะ
อ่า
โอ้โหสิบแปดนิ้วนะไปประเดี๋ยวไปเก็บ
โอ้ พี่ พี่ยกพัดลมไปเหมือนวีรบุรุษ